ปีหน้ามาตรการส่งวันปีใหม่เนี่ยก็ทำให้เรางบประมาณหายไปสามสิบล้าน ถ้าทั้งทั้งทั้งกรุงเทพมหานครเนี่ยคิดว่าจะมีเงินภาษีที่ดินปลูกสร้างที่หายไป สองพัน ล้าน อันนี้ต้องฝากรัฐบาลด้วยว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าท่าน ลดตรงนี้ไปอาจจะช่วยส่งกลับคืนให้ท้องถิ่นด้วยเพราะท้องถิ่นเองเนี่ยไม่มีรายได้ตรงอื่นนะเงินเพื่อมาช่วยตรงนี้คราวก่อนที่ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรา รายได้หายไปประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านรัฐบาลช่วยกลับมาพันกว่าล้าน นะวันนี้ต้องฝากด้วยว่าผมว่าผู้แทนท้องถิ่นทั้งหมดครับว่าเงินเพื่อมาช่วยตรงนี้คราวก่อนที่ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรา รายได้หายไปประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านรัฐบาลช่วยกลับมาพันกว่าล้าน นะวันนี้ต้องฝากด้วยว่าผมว่าผู้แทนท้องถิ่นทั้งหมดครับว่าป้ายเรียกป้ายกองโจรคือหมายว่าหมู่บ้านจัดสรรมีป้ายกองโจรมาปักแล้วดูเลอะเทอะแล้วก็ทางของเขตก็ได้จัดการเรียบร้อยคือเคลียร์ออกไปไม่ให้มีการติดป้ายกองโจรแล้วถ้าเกิดมีก็จะมีการจับปรับอย่าง เข้มงวดซึ่งนี้จะเป็นโมเดลที่เราไปขยายผลต่อได้แล้วก็มีการจ่ายภาษีเท่าไหร่เอาขึ้นข้อมูลเป็นแบบ Open Data สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ก็ทำให้การเก็บข้อมูลจากการเก็บภาษีป้ายก็จะทำให้ชัดเจนขึ้นแต่ของเขต
ตอนนี้ เราอยู่ในรูประตูนะครับ